ความหมายของการประชาสัมพันธ์ การประชาสัมพันธ์หมายถึง การสร้างและรักษาความสัมพันธ์ที่ดีระหว่างองค์กรกับประชาชนหรือกลุ่มเป้าหมาย โดยมีเป้าหมายเพื่อสร้างความเข้าใจที่ถูกต้อง ความน่าเชื่อถือ และภาพลักษณ์ให้กับองค์กรหรือสินค้านั่นเองค่ะ
บทบาทของดนตรีในการประชาสัมพันธ์ หนึ่ง ดึงดูดความสนใจ ดนตรีช่วยทำให้สื่อสารประชาสัมพันธ์น่าสนใจและไม่จำเจ สอง สร้างอารมณ์และความรู้สึก ช่วยให้ผู้อ่านรู้สึกตาม เช่น สนุก ซาบซึ้ง หรือประทับใจ
ความสัมพันธ์ระหว่างดนตรีกับการประชาสัมพันธ์นะคะ ดนตรีเป็นเครื่องมือสำคัญในการประชาสัมพันธ์ค่ะ เพราะสามารถดึงดูดความสนใจของผู้ฟังได้ง่ายค่ะ และสร้างความจดจำต่อข้อมูลหรือแบรนด์ได้อย่างมีประสิทธิภาพค่ะ ในปัจจุบันนะคะ การประชาสัมพันธ์ไม่ว่าจะเป็นสื่อโทรทัศน์วิทยุ หรือว่าอินเทอร์เน็ตค่ะ ล้วนใช้ดนตรีเป็นส่วนประกอบเพื่อเสริมพลังในการสื่อสารค่ะ
ตัวอย่างการใช้ดนตรีในการประชาสัมพันธ์ หนึ่ง การใช้เพลงโฆษณาในสื่อวิทยุหรือโทรทัศน์ สอง เพลงประกอบคลิปโปรโมตสินค้าในโซเชียลมีเดีย สาม เพลงนำทีมขององค์กร เช่น เพลงประจำมหาวิทยาลัยหรือเพลงสถาบัน สี่ การจัดกิจกรรมดนตรีเพื่อสร้างภาพลักษณ์เชิงบวก ห้า เพลงโฆษณาสินค้าทางโทรทัศน์หรือยูทูบ สร้างเพื่อสร้างภาพลักษณ์ที่ดีให้กับองค์กร
ประโยชน์ของดนตรีต่อการประชาสัมพันธ์ หนึ่ง ทำให้การสื่อสารน่าสนใจและน่าจดจำมากขึ้น สอง เสริมสร้างภาพลักษณ์ที่ดีและเป็นเอกลักษณ์ให้กับองค์กร สาม ช่วยกระตุ้นความรู้สึกและการตัดสินใจของผู้บริโภค สี่ ทำให้ประชาชนรู้สึกใกล้ชิดและผูกพันกับแบรนด์หรือองค์กรมากขึ้น ห้า ทำให้เนื้อหาการประชาสัมพันธ์น่าสนใจมากขึ้น หก สร้างบรรยากาศที่ดีในการสื่อสาร